สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวไปกับจ๋า channel ค่ะ วันนี้จ๋าพาแม่มาหาหน่อไม้ค่ะ เลิกงาน
มาปลูกมัน
มาปลูกมันแล้วก็เล่น เสร็จแล้วก็พาแม่มาหาหน่อไม้ต่อเลยค่ะ จะ 4 โมงละ มาเจอแล้วหน่อหนึ่ง แม่กำลังหาอยู่ อู้ แม่หน่อใหญ่ๆ ทางในนั่นน่ะ แม่นแม่เอาไป
ไหน
นี่จ้า มาพ้อแล้ว โอ้ หน่อแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง ไอ้หน่อหนึ่งอยู่ข้างในหน่อบักใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวรอแม่สับออกมา เอาออกมาก่อนเนาะ มันเอายาก
เต้าได้ไหน
แม่หมุนอยู่ทางในพุ้นจ้ะ จะเข้าไปนำบ่ได้ สับได้แล้ว เต่างอยค่ะ บ่ได้ก้นเลยมื้อนี้ โว้ว สวยจ้า หน่อที่สองจ้า พ้ออีกหน่อหนึ่งแล้วจ้า
บ่ได้ขุดเลยมื้อนี้
มื้อนี้บ่ทันได้ขุดเด้อ
ได้แต่อันน้อย
ๆ อู้ ตะหน่องามอยู่เด้นี่
มื้อนั้นได้หน่องาม ยังว่าได้สี่อันห้าอันเนาะ อันนี้ไง
ไหนอะ อู้
เป็นตาจากอันเลย
ห้อยเพิ่นเอาก่อน เจ้าของมาค่ำเนาะ
เนี่ยเขาหักเอาจังซี่
เออ ได้หน่อหนึ่ง หน่อขึ้นสูงจ้ะ ได้สอง
กอชี้ๆ มันนะ
ฮังมิมจ้ะพี่น้อง นั่น มันหัวก็มาอยู่ป่ะแม่ นั่นน่ะ ดำๆ น่ะ
แม่นบ่
บ่รู้คือกัน
โอ้ย มันกระแดงอันเนี้ย
ฝนบ่ตกมันได้กระแดงบ่ ฝนบ่ตกหลายมื้อเลย
เอาอยู่ติ
บ่เอาแล้ว หน่อไม้ขึ้นกลางกอพี่น้องเอ้ย หน่อบักใหญ่เลย มันหังอยู่ใน
ดึงได้บ่ เอาถึงบ่
ถึงบ่ คนแห่งแขน
ถึงอะ
คนแห่งแขนเหี่ยน อยากได้หน่อไม้ส้มก็ต้องดึงได้ละ เอ้า โอ้โหย
มันเป็นบักสูง
หน่อบักใหญ่ มีอีกหน่อหนึ่งอยู่เด้จ้ะ หน่อนั้นเอาได้บ่
บ่เอาดอก
หน่อนั้นมันสูงโพดแต่
มันก็สูงส่ำกันล่ะ
เอาไปหยังคือเปล่า
มันหน่อน้อยกว่ากัน
อ๋อ
มันเหี่ยวนะ
หน่อบักใหญ่
คน น้อยพอได้ไปต้ม
<laughs> หน่อบ่ใหญ่จ้ะ หอยเพิ่นมาหาแล้วเนาะ อันนี้ก็ 4 โมงแล้วจังมากับแม่น่ะ เพิ่งเลิกงานแล้วก็มา แม่ว่าได้หน่อซ้อนสองหน่อ หน่อน้อย พอได้ไปฝานไปต้มไปแกงจ้า แม่ก็อยู่ลึกๆ พุ้นจ้า ก็ลงไปนำบ่ได้ เลยได้นั่งอยู่ทางเทิงนี่ หน่อไม้แม่วางไว้หั่น ออกมาเบิ่งข้างนอกกันจ้า นี่เด้หน่อไม้ พอได้แกงอยู่ค่ะ
สามเต้า
มาค่ำแล้วเนาะ ไปหากันต่อค่ะ
ได้ขุด
แม่พ้อแล้วจ้า อันเด้ อู้ เต่าอวบๆ เลยเด้อน่ะ อันเด้ สองอัน ถมไว้หน่อย ถมด้วยจ้ะ ถมด้วย ผู้เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ถมดอกจ้า บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ถึงสิบ่ถมมันก็เกิดคือเก่าเด้อค่ะหน่อไม้ จะสิให้เบิ่งฮอยที่เพิ่นมากุน นี่จ้ะ เพิ่นก็ก้นเป็นหลุมไว้แบบนี้แหละ เพิ่นก็บ่ถมจ้ะ มันก็เกิดคือเก่าข้างกัน มีอีกบ่ อันผู้หนุ่มนี่อิหยัง โอ้ ว่าแม่นหน่อไม้ <laughs> สับกันยังยาก เกิดอยู่กลางกอ จะแม่นตาดีเนาะ ผู้เฒ่าก็ได้ พุ้นน่ะ <laughs> หน่อบักใหญ่ มันก็สิมืดๆ แหน่เด้อค่ะ มาค่ำ อันดี ถมให้ด้วยนะ เคลียร์ถมหน่อย นี่ค่ะ เด้อ แม่ถมให้แล้วเด้อ <laughs> ถมบ่ถมก็บ่มีปัญหาค่ะ ในเรื่องการเกิดของหน่อไม้ แต่ FC ว่าอยากให้ถมแม่ก็ถมให้แล้วจ้า
อ้อมอีกสิ
ได้สองหน่อ ก่อนนี้ได้สองหน่อจ้ะ หามาสองสามกอ ได้อยู่จ้ะ พ่ออยู่กับขอนอีกแล้ว งัดขอนอีกแล้ว
งัดไปตรงนั้น
ไหน โอ้ หน่อคือขาวดีแท้ จั๊วะ จั๊วะเลย นี่ไง ปิดหลุม
นี่อันน้อยวะ
เอาไหมน่ะ
บ่
เอาถมไว้ หน่อน้อยบ่เอา ถมไว้จ้ะ อู้ หน่อหนึ่ง ขาวๆ อยู่ทางในพุ้น อาจสิมืดๆ แหน่เด้อจ้า มันค่ำ จั๊วะ จั๊วะ โอ้โห ยังสวย จ้า โว้ว อ่อนๆ
บ่
เห็นบ่พี่น้อง ปลายน้อยๆ หนึ่ง จะย่างออกก่อนแม่เด้อ จะว่าจะเหลียวบ่เห็น สงสัยเป็นหน่อนางดินมั้ง ฮอยคนมาหาก่อนอยู่เด้นะ ไม้อยู่ข้างล่างเด้เนาะ
มันก็ได้
โอ้ ได้อ่อนๆ นะ แม่ถมให้อยู่จ้า เอาหน่อไม้มาดูสิ
นี่ อันนี้ไง
นี่ค่ะ ขาวๆ อ่อนๆ เลยนี่ แม่ว่าแม่พ้ออีกแล้ว
นี่เดียว สอง
สองอันปะนะ โอ้โห คือหมานแท้ คันบ่กวนจั่งซี้ก็บ่ได้หน่ออ่อนหน่อนางมันดอกจ้ะ ต้องเสาะหาเนาะแม่ว่า เทคนิคของแม่ คันจ๋านี่ คันบ่โผล่จ๋าก็บ่ได้กินดอกจ้า จ๋าหากินแต่หน่อโผล่ แม่มานี่แม่หมานแต่หน่อนาง เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นจ้า โอ้โห จั๊วๆ เลย อู้ เป็นตาอ่อนให้ พุ้นน่ะ
หน่อไต้เด้อ หน่อไต้
พุ้นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งหน่อนี่ เบิ่งหน่อนี่ ป๊าด นี่แหละสาเหตุที่แม่กลนะ มันสิได้หน่ออ่อนๆแบบนี้จ้ะ มีหากไม้หากเปียกเนาะ อุ้ย เบิ่งสองหน่อนี่พี่น้องเอ้ย สะออนแท้ พุ้นน่ะ เฮ้ย นี่แหละเพิ่นเอิ้นเต่านางดิน หน่อนางดินจ้า เอานั่น แม่ถมไว้แล้วน่ะ <laughs> แม่ถมให้อยู่จ้ะ ตามใจ FC ค่ะ แม่ว่า แม่บอกให้แม่ถมแม่ก็ถมจ้ะ แม่บ่มีปัญหา <laughs> เพื่อ FC ว่าซั่นเพิ่นว่า พุ้นเพิ่นหาไปพุ้นแล้วพุ้น เพิ่นตื่นเต้น เพิ่นตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นนั่น หัวก็สิมาเฮ็ดคลิปกับลูกสาว <laughs> มาค่ำๆกับหมานอยู่จ้า มากับคนหมานกับหมานคือเก่าล่ะค่ะ เฮาก็สิย่างไปนำคลองป่าไผ่ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ มีแต่หน่อไม้บงเด้อจ้ะ ป่าไม้ หน่อไม้บง ป่าไผ่นี่เพิ่นก็มาหาทุกมื้อ แล้วแต่อั่นผู้เพิ่นหมานบ่หมานเนาะจ้ะเนาะ เข้าออกเข้าออกเบิดมื้อเบิดค่ำล่ะจ้ะ แต่นี่จ๋ากับแม่ก็มา 4 โมงแล้ว 3 โมง 4 โมงแล้ว เลิกงานแล้วก็มาเลยจ้ะ ไปลุ้นนำแม่ต่อเลยจ้า เบิ่งดูตาผู้เฒ่า อยู่ในซอกในหลืบก็เหลียวเห็น โอ้ย หน่อนั่นมันขึ้นแม่แม่ พุ้นน่ะ จนสิเป็นตอกเขาแล้ว
เออ
ตอกกล้าแล้ว
นั่นคือบ่เห็นว่ะ
ปัดโธ่
ท่วมหัวเลย
โอ้ย เอาบ่ได้แล้ว หน่อนั่นขึ้นสูงแล้วจ้ะ หน่อบักอย่างใหญ่เลย แม่กลหน่อนางดินมันดิ หน่อนางดินเริ่มออกแล้วจ้ะ อยู่ลึกๆ พุ้นเด้อ มันอยู่ตาฝั่ง เอายากแน่ สับได้ไป
เอาพุ่นต้องไปส่งมันทั้งพุ่นนะ
โอ้
บ่หน่อใหญ่ดอก
สวย ก้นอีกแล้วจ้า อยู่กอนั่นละ กอหกๆ <laughs> สับอีกแล้ว เด้ หน่อนางดินขาวๆ มื้อนี้บ่มีอันนอกเลย มีแต่อันในๆ เลยมื้อนี้ พุ้น พุ้น อยู่หลืบๆ พุ้น ลึกๆ พุ้น เขาเกิดอยู่ลึก ว่าเขาเกิดอยู่ลึกก็ยังเห็นอยู่เด้เดี๋ยวนี้
เต่าต้น
เต่าเหลียวมันเอาได้บ่น่ะ
โอ้ย
จั่งใดสิเอาได้ โอ้ย พลาดแล้ว <laughs> มันจับยาก
โอ้ย บ่ได้บ่ อันเนี้ย
หน่อนี่พลาดเลยว่ะ อึ๊บ
โอ้ เสียดายหน่อนั่นเนาะ
หน่อมันขึ้นน่ะ
เออ
หน่อใหญ่เด้ เดี๋ยวไปหาซอยก่อน เต่างอยอ่ะ ปื๊ด
อันนี้ซ้อนนะ เป็นตาซ้อน ตาซ้อน บ่ซ้อน
นี่บ่ โอ้
เต่างอย
เต่างอย อันบักใหญ่ สิเคิ่งยามแล้วเด้อ หน่อหนึ่ง
เอาบ่นั่นดอก
เอาบ่
เอาอยู่
อันเด้
สองเด้นี่
สองหน่อ
เออ
ว้าว
บ่หน่อใหญ่ดอก มันได้สับเลยเด้
หน่อบ่ใหญ่เฮาก็ไปต้มจิ้มกับแจ่วกะปิตั๊ว สองอัน พู้นหน่อหนึ่งอยู่ทางใน บ่ทันได้ใหญ่ได้อวบปานใดดอก หน่อไม้ ฝนบ่ทันได้ลงคัก โอ้
โอ้ย ต้นอ่อนน้อยๆ แต่ว่าขาว
นี่ล่ะต้มแซ่บอ่ะ น้อยๆ จั่งซั้นละ โอ้ย พี่น้อง จะว่ามันจะพ้อเห็ดปวก <laughs> มันบ่แม่นเห็ดปวก
จังบ่แม่นเนาะ
เป็นจุ่มผู้วูอยู่ จะว่าแม่นเห็ดปวก <laughs> เขาเอิ้นว่าเห็ดหยังแม่
จักเหลียว บ่แม่นเห็ดบานคำเด้ เห็ดบานคำมันต้องสีแดง อันนี้มันสีดำนี่
เห็ดเบี้ย
อ๋อ เป็นไง
พุ่น สมุนลอยน้ำอยู่พุ่น อันนี้ฮอยเพิ่นกุนเด้อจ้ะนี่ เพิ่นเอาเมื่อวานนี่ นี่แม่ได้หน่อนี่ เพิ่นก็บ่ถมเด้ เพิ่นก็เปิดไว้จั่งซั้นล่ะ นี่ฮอยเพิ่นกุนเอา คือสิหน่อบักใหญ่เลยล่ะ
เนี่ย มันเป็นคนหนองบ้านจ้ะนี่
เนาะ หาเหลี่ยมก่อน หาลายก่อน เด้ แม่นบ่ ฮะ แสดงว่าพ้ออีก อันนี้ก็บ่เห็นนำแล้ว อยู่ไกลอยู่ โอ้ เป็นตาต้มแซ่บแต่ขาวๆ
เต้าขาว
เต้าขาว ได้สองหน่อ นี่จ้า
บ่ได้ใส่แรงเนาะ
หมานอยู่เด้อ เพิ่นเอาหน่อโพไปเบิด แม่ก็ได้แต่หน่อในดินพุ้นน่ะ หมานอยู่จ้า เอาละจ้า มาถึงช่วงสรุปผลงานกันแล้วจ้า หาต่อไปบ่ได้แล้ว มันมืดแล้วจ้า มันค่ำแล้ว มาค่ำโพด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว มันก็ตะเว็นก็ค่ำแล้วเนาะจ้าเนาะ 4 โมง 5 โมงมาแล้ว ก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ได้อยู่หน่องามงาม อยากหาต่ออยู่จ้า แต่ว่ามันไปต่อบ่ได้ ก็ขอฝากผลงานไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋ากับแม่นำเด้อจ้า ได้เคิ่งยามอยู่จ้ะ จะเอาไปแกง แม่เก็บยานางมาพร้อมแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า ได้ยานางไปแกงพร้อมจ้า
สวัสดีค่ะ จ้า